สวยงามมากเลยตัวเนี้ย ครับผมมาเบิ่งสานะครับ ไก่เทงนะครับ ครับ เฮาจะซื้อนะครับ มันมีแต่หญ้าหวายนะครับ เต็มเลยแหม สาหนึ่งครับ น้ำสีนี่ใช่เลยครับ
ทิ้งขึ้นต้นใหญ่วะ
ครับ มื้อนี้บ่าวยงมาซื้อสาของแม่ยายตุกนะครับ
จ้า
ครับ ไอ้หมู่กันนะครับ
<laughs>
จำได้บ่เนาะนี่เนาะ ไอ้ยงเด้อ <laughs> สาที่ไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับ
ตุกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่แถวนนท์พุ้นตัว
ครับ ครับแม่ครับ แม่ลดให้ 1,000 ครับ สองสา 4,000 นะครับ
เออ
นี่ครับ อ่ะ แม่ครับ
จ้า จ้า
นับเบิ่งเด้อครับเด้อ
จ้า
อยู่บ้านสำสานะครับ ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยว
มื้อใดมาสาก็บอก เดี๋ยวสิส่งมาหวานให้
ครับ แม่ครับ มื้ออื่น อีกประมาณวันเสาร์ครับ เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมาสูบของอยู่นี่ก่อนนะครับ สาใหญ่ ไป เดี๋ยววันเสาร์มาพ้อกันครับ ของแม่ยายตุกนะครับ
จ้า <laughs> ให้ได้ปลาหลายๆ ได้ขายได้ทุนคืน
ครับ แม่ครับ ครับ มาสานี่ครับ 2,000 นะครับ สานี่ น้ำเริ่มบกแล้วครับ ปลาก็ขึ้น เฮ้ย ปลานิลใหญ่ตัวนั้นเนาะ ที่งับๆ เนี่ย
นี่เติบแล้ว
เดี๋ยวจะดึงน้ำขึ้นอีกรอบนึงครับ แล้วก็สิได้จับนะ วันนี้สูบกันอยู่ที่บ้านของแม่ยายตุกนะครับ บ้านสำสาครับ ปลาค่อมันบึ้นขึ้นมาทางเทิงครับ โอ้ย อยู่ทางหน้าหมดแล้ว ปลาหลายอยู่ครับ แต่มันสนใบตองครับ สานี่ครับ ปลาค่อนข้างสิฮกครับ แต่นายายหมวยบอกว่าพ้อปลาค่อใหญ่ครับ ปลา เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันครับ อ่ะแม่ เอาให้อยู่ <laughs> ไปหมดแล้วครับ
เหยียบน้ำค่อยๆ ไป นี่ตัวหนึ่ง
เออ ไหนวะ ค่อนข้างจะฮกนะครับ อ่ะ
นี่ว่ายังมีตัวหนึ่งอยู่
โอ้ นี่ดิ
นี่ตัวหนึ่งอยู่ ก็ว่าเป็นคนเปิดก็เลยใช่ มันจะออกก็มาบอกก่อน
ข้างหลัง เยอะกันหน่อย ไปยังเหตุกันหน่อย
เออ อยู่นั่นนี่บ่
ที่แรก
นี่หอกปุ๊บ มันแล่นออกไปแล้วเดี๋ยว
เออ มันขึ้นมาอยู่สิเนาะ โอ้ บักดำกระลึมเลยครับ อ๋อ เอาหน่อยครับ ยายเขียน
ครับ
<laughs> อยู่ เอาอยู่ เป็นครับ โอ้ แรงดี หยุดไปหลายมื้อเนาะ <laughs> โอ้ย ยังจ่มแต่มื้อใดที่สูบสา สูบสาอยู่หั่นแหละครับ จัดให้เลยครับ มื้อนี้สาวลันบ่ได้มานำเด้อครับ สาวลันขายของนะครับ ให้ลูกค้า
ปลา ปลา
อะไร ปลาอะไร
มาแล้ว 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 โอ้โห
โอ้ย จับปลาหลายมื้อ
สดนี่ละ บ่ยงบ่ฮู้ดอก
นี่นะ ลงใหม่
นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ พ่อใหญ่ นี่ดิ เห็นว่าหางมัน โอ้ย จับ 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 จับไปอยู่
กอด กอดลูกกอด
โอ้ย
อย่ามันไปหมดเดียว
จับดีๆ
ไปดีลูกใหม่เด้อ
เอาเข่งมา
ครับ ครับ แต่นายครับ เอาเก่งมากว่าแต่ เอา เป็นไงอยู่ครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเขาไป
ผู้แจ้งเอียนบ่ได้เอียน แต่ว่าผู้ขวดเอียนครับ เอียน
เอามาใส่ด้วยลูกน้ำกันนะ
ดูขึ้นเลยนะ
ดูขึ้นได้เลย
ดูขึ้นดูขึ้น มองคนมาแล้ว
ดูขึ้นเลย
เอียนครับ แต่ผมว่าเอียนหรืออีหยัง ข้างล่าง มันฮากไม้ มันจังใดก็บ่ฮู้ บ่จัก ล้างต้องเอา บ่ล้างต้องเอาเสียมมานำเลยนี่
บ่ใส่รถไปเว้ย
ซื้อเสียมมาไว้ ขุดเอียน อยู่บ่น้อง
ใส่รถไว้
แก๊ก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 อยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวเอียนอยู่ อ๋อใส่หัวเลยตัวนี้ เสียบหัวด้วย ให้เติบอยู่ ตัวงามอยู่
มันตัวเดียวกัน
สงสัยอยู่ เฮ้ยกระบอดอก แต่มันก็ถ้ามันมีห้อยก็ตัวเดียวกันนี่แหละ เลิกเยอะครับพี่น้อง ยังอยู่นำกันเนาะครับเฮายังอยู่นำกัน เฮายังอยู่นำกันเฮา สู้กันกับอันยังก่อน น้ำไผ่บ่พอ หากมาอีก โอ้ตัวงามอยู่ โอ้สวยงามมากเลยตัวเนี้ย การข้อเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าการข้อพออยู่ได้เอียนนี่ Alangsaon ทำได้อยู่แล้วครับ
ตัวเดียวกันนี่ละมั้ง
โอ้ ตัวเดียวตัวเดียวเลย ยังงามเลยครับเฮ้ย ตัวนี้ประมาณ 7-8 ขีดเลยครับ เล็กมาเล็กมัน การข้อครับ เด็กขาดดีเด็กไปเลยครับ เลย มันครับตัวใหญ่เติบครับ เล็กไม่ผมมาเด้อ
เป็นงาไทย
ของไงวะไอ้โอ้ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาไปต้น
พอได้เอาเหยียบน้ำ
ระวังน้ำเลย
โอ้ของใหญ่เด้อครับคุณ
กันต้องโล
โอ้ตัวใหญ่คือกันตัวนี้
มันหมุนหลายตัวอยู่
แม่เก่งนะ
เก่งไงครับ
เก่งไหม
หยองอ่ะหยองอ่ะ หยองบ่ โอ้ยโอ้ย ไอ้หอยหนูเก่งอ่ะ
สองตัวนะปลาคอ
พอหน่อยให้เราก็ยัง ที่หก เดี๋ยวก็ต้องถึงไม่ไหนเนาะ ก็ได้ต้องหยาดน้ำ
คนน่ะ โอ้
รุ่นนี้เด้อค่ะรุ่นนี้รุ่นนี้
รุ่นนี้เฮ็ดปลาแดดเดียวพอดีเลย
กระปอก กระปอกกระปอก ก็ได้
ตัวใหญ่ครับ ตัวงามๆนะครับปลาคออ้วนคักเลย ตัวหนึ่งครับเห็นปะ โผล่หัวขึ้นมาสินี่ครับปลาคอ โอ้ยน้ำ อยู่ตรงสีเลย ตัวงามๆ
โอ้ยเศร้าด้วยลูกเดี๋ยวเอาแข็งมาเนี่ย
เอาพอปูมันก่อน ข้างหลังเลยครับ
เนาะโอ้ ใช่ละสิ
ข้างหลังแม่ข้างหลังเลยเก่ง
โอ้ยอย่าทุ่มไว้เด้อบอกโอ้ยมันจะออกเด้อบาด หัวป่า นี่เนาะ
โอ้ย
ขอบอกโอ้ยอย่ามันยังลง แต่อย่าลงมาลูกอ่ะมาลง
เห็นบ่ค่อยไงบ่ครับโอ้ยตัวบักไงเลย ยายหมวยโชว์อยู่แล้วครับเอาอยู่ในแม่ ยายคือเมื่อกี้เลยแปลวมาเลย
เด้อเขาเข่ง ก็ว่า โอ้โห
พูด
โอ้โหแห้งคักเนาะ
ยายหมวยนั่งทับยัง เอา
หลังไตเติ้ลไปตามร่องน้ำคนนะบ่ได้คนก็บ่คนเมื่อกี้
โอ้โห
อยู่อะไรแม่
ดอกคอย
เต็มเลยโตจะได้จับว่า
อยู่วะ
กดลงเงี้ยงเด้อ
ต้องใส่มันมาคือมัน
ค่อยลูกค่อยลูก
โอ้ โหโอ้โหแรงผมเลยพูด
โอ้โหโอ้ โห บุญเลย
โอ้โหคุณครับโอ้โหลงไปไม่ได้ คือโดดจวดไปเลย
พูดยาก ก็มียอง ยองยอง
โอ้โห ตัวใหญ่เติบครับตัวนี้งามแมง พอหน่อย
หวังจังเขาหน่ะ มันเอาบท จังไรกะ
ปลาดุกตัวนี่
ฮะ
ปลาดุกตัวนี้
ก็ดูก่อน
แม่น
มันพกเคยได้ห้องหมุนนี้นะ
ปลาดุกตัวงามอยู่เหรอ ปลาดุกครับ อ้าว แมคโครมายังน้อยเนาะ แมคโคร อย่าบอกเลยว่าจะเอาแมคโครมาจับปลา <laughs> ไหนล่ะ นี่จะล่ะ ปลาดุกไง ตัวนึงไปไหนวะ ตัวเดียว แมคโครมาขุดอยู่ไกลๆ นี่ละ งามเลยครับ โอ้
ได้ไหม
โอ้ โอ้ พูด
อ้อ อ้อ ติด เอ้ย มันติดอ่ะ
เอา ขึ้นเลย ใส่ <laughs> เดี๋ยววะ มันยังไง
เฮ้ย
เก่งมาก นึกว่าจะไม่รู้ อันนี้ใส่กระตา ตะกร้าเลยลูก เนี่ย คนละเป็นละป้า คนละป้าวะ ปลานิลใหญ่ครับ มาเลย
นี่ต้องไป
อื้อหือ เต็มตาเลย
เอาดินออก
เอา ใส่เลย ใส่เลย
ใส่
ใส่เข่งเลย
แล้วก็ใส่
เออ <laughs> ช็อตเด็ดครับ ทีเด็ดครับพี่น้อง โอ้โห
ต้องหัวแก่เนาะ
อนาคอนดา ปึ๊บ ปิดไปได้ครับ อันนี้ครับ ว้าย มันคือหนามไม้ไผ่ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว เนี่ย หมดตัว
ทั้งไหลทั้งไหลรวมกันเลย
ปลาสลิดปลาดุก ลงหันละตั้งนานเลย อยู่ในขี้ตมในขาน่ะ ลงไปเลิกๆ เก็บไปครับ
ของเขานะ
ปลาตอง
ปลาตองไงครับ
ไปเด้อ
โอ้ลูกท่อ <laughs> ข้าว
อะไร
อะไรวะเอาให้อยู่เอาให้อยู่ อ้อมหลังยายเขียนแล้วคุณ เย้ จับเก่งเว้ย
ไอ้ตัวนี้แหละเห็นแล้ว
ถอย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 หาปลาดุกก่อน
ก็ดูไง
พอแล้ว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  โอ้ นี่ โอ้ โอ้งามเลยครับ โอเคเอาด้วยตรงเลยเอาเข่งมานี่
ไอ้ดู
อันนี้ละล่าง ตกลงไปทางลึกเห็นบ่ เห็นหัวยัง
เจอหัวแล้วเจอหัวแล้ว
เอาอยู่ โอ้ ใหญ่ๆครับ เอาอยู่ด้วยลูกเอาขึ้นมาให้โชว์ ให้ FC เบิ่งครับ เอาให้อยู่ได้บักละเอา นั่น
เดี๋ยวบ่ได้แนวเนาะแนวแต่หัวกะโหลกได้ยิน
เอา
โอ้ ไม่ไหว
เอาเอา ไปเก่งไปเก่ง ไปเก่งเลย
ไปเลย
โอ้ตัวบางใหญ่หนึ่ง โอ้เหมือนจะเขียนครับ เดี๋ยวได้แมปนึง ปลาดุกตัวงามเลยครับ ดุกหน้า
ปลาเข็งไงตัวนี้
เอ๊ะ นี่
นี่ปลาค่ออยู่นี่
ปลาเข็งไง ปลาค่ออยู่นี่ใกล้ๆ กันนะ เอาเถิด เอาอันนั้นมาเร็ว เอาเข่งมาให้พ่อเร็ว เอาเข่งมาให้พ่อเร็ว พ่อจับปลาค่อใหญ่ก่อน โอ้ ไอ้อันนี้มาเร็ว เชิญ นี่ จับเลย จับเลย จับใส่เลย มันจะเสีย
ก็หน่อย
โอ้ หาไปมา เห็นบ่ครับนี่ โอ้ย อยู่สีเห็นบ่นี่ เห็นบ่ โอ้ย ง่ายๆ ปลานี่ครับ กำลังแกะให้ดีๆ ครับ งามเลยครับ ปลาครับ ที่เหลือเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เหลือหลายเติบอยู่ครับ ปลาเฮาเอาบ่หมดครับ เพราะว่ามันมีไม้ไผ่ครับ หนามไผ่หลาย เดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับ บ่อต่อไปเฮาครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับนี่ครับ โอ้ย ไผสิเอาได้เนาะครับ นอนหญ้าเต็มเลย ปลาครับ บ่อนี่ครับ ผ่านบ่เนาะ ผ่านบ่เนาะ
นี่ มันมีบ่อยู่นี่ นี่แม่
บ่แน่ใจว่ามีบ่ แต่คือครับ เพิ่งว่ามีเอียน
บ่ส่งความเย็น
บ่ดิ้นเลยบ่ครับ
โอ้ มันสิส่งอยู่ดอก โล 2 โล
โล 2
กับนั่นแหละ แต่บางช่วงมัน อัน 10 โล 20 โลเพราะว่า
คัดปลาครับ ปลาค่อ ปลากระเดิด ปลาเข็งนะครับ ปลาดุกออกนะครับ จ่ายค่าคนงานนะครับ ละ 200
รวยๆ อยู่ที่เด้อ
นี่ครับ 300 นะครับ พ่อใหญ่ ครับ แล้วก็แต่ 100 นะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปยอดกันบัดนี้ ครับ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายของสระ 2,000 มื้อนี้ ครับ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายของสระ 2,000 มื้อนี้นะครับ ที่เฮาไปสูบมาเนาะ ครับ มื้อนี้สระค่อนข้างที่ยากเติบนะครับ เพราะมีหนามไผ่นะครับ ปลาที่เฮาจับมานะครับ เริ่มแรกกับปลากระดีบวกปลาสลิดนะครับ หรือว่าปลากระเดินนะครับ ได้ 20.8 กิโลนะครับ คูณด้วย 40 บาทนะครับ เป็นเงิน 800 นะครับ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งเฮานะครับ 3.8 กิโลครับ โลละ 80 บาท คูณด้วย 300 นะครับ มื้อนี้ปลาเข็งมันตัวใหญ่นะครับ ปลาดุก 1.8 กิโลครับ คูณด้วย 120 200 บาทครับ ก็ปลาช่อนไซส์เล็กครับ 16.8 กิโลนะครับ โลละ 60 บาทนะครับ รวมเป็น 1,000 บาท ปลาช่อนไซส์ใหญ่ 16 กิโลครับ 16.8 กิโลนะครับ โลละ 150 นะครับ รวมเป็น 2,500 บาทนะครับ แล้วก็ปลาไหล 1 กิโลครับ โอ้ แสดงว่าปลาไหลสองตัวโลหนึ่งครับ โลละ 250 นะครับ แล้วก็ปลานิล 1 กิโลครับ 70 บาทนะครับ ปลาตอง 1 กิโล 100 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 5,200 บาท ก็มาหักค่าสระครับ บัดนี้ค่าสระ 2,000 ค่าคนงาน 1,300 นะครับ และค่าน้ำมัน 100 คงเหลือ 1,800 บาทนะครับ สำหรับสระนี้นะครับ ก็จากที่ผมคิดว่าที่เป็นตาได้เนาะ ก็สู้กันเต็มที่ครับ จับไปเรื่อยๆ นะครับ มันอยู่ใต้ขี้ดินก็ต้องค้นหานะครับ ก็ได้มาเติมกันหลายเติบครับ 1,800 ก็ถือว่าเป็นกำไรสุทธิแล้วเนาะ จากหักค่าแรงงานนะครับ ผมก็หัก ผมก็มีค่าแรงงานคือกันครับ หักหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวสระหน้านี่เราจะพ้อกันที่สระ 5,000 นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันๆ นึกว่าได้สิบ่ได้เนาะ เบิ่งสระแต่รอบแรก รอบแรกก็บ่ปานใดครับ แต่ไปแต่มาได้หลายเติบ